ต่างคนต่างรู้ปะ
ก็รู้แล้วป่ะใจมันก็รู้แล้ว
หน้ามีพิรุธด้วย
เนียนเนาะเนียนมาก คือแบบเพิ่งแบบออกมาจากบ้านแล้วก็ไปย้อนดูไอ้ตอนแรกไอ้จรวดอะค่ะ
อ่าอ่า
ไปย้อนดูแบบก็ตั้งแต่เขียนอะไรเงี้ยแหมมีการมาเปิดประตูห้อง
อืม เอ
มาอะไรอย่างงี้
เอ
อ
อแต่เห็นปุ๊บก็ยิ้มเลยดิ
ไม่ไม่คือคือ
เอ้ย
มันก็กอดหมีเลยดิ
ไม่ไม่คือแบบว่าอะถ้า
ป้า
คือรู้อยู่แล้วใช่ไหม
จะเอามาให้ก็แบบไหนๆก็นอนแล้วใช่ป่ะล่ะก็แบบเข้ามาให้ไหมนี่แบบทำไมต้องแบบมาแง้มดูอ่ะนิดนึงเอาเนี่ยเอาวางไว้ตรงนี้แล้วก็
แล้วรู้ไหมแล้วรู้ไหม
ฟอร์มเยอะ
ต้องแบบพี่แนนพี่แนนมาพี่แนนก็มาแล้วก็แบบเฮ้ยอะไรอ่ะ ไป ของหยกบัดดี้ฝากมาให้แล้วแบบดูเฮ้ยทำไมลายมือคุ้นๆเนี่ยหนูว่าหนูจำได้นะว่าลายมือใคร
ของแกดิ
ใช่ปะวะ
แล้วก็นอนก่อน
แล้วแบบที่ไม่เนียนที่สุดคือ ที่ไม่เนียนที่สุดคือที่นั่งกินข้าวอ่ะแล้วบอกว่า
ตรงนู้นใช่ปะ
หล่อจัง
เดี๋ยว
ดาราไง
เนี่ยอะไรนะ
ดาราไง
เจมส์เจมส์เจมส์
เจมส์เจมส์เมื่อกี้เจมส์
เจมไงเดียวอะ
อ๋อ บี โอ วาย
ใช่
เพราะพี่เล็งแล้วไงหนูอะช้า
หล่อจังเฮ้ย
หล่อจังคืออะไร
อยู่ดีก็แบบเออ